เอาละจ้าสวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่กันในเกมมือถือที่มีชื่อว่า High heels มันแปลว่าส้นสูงแหละใช่ไหมอุ้ยดูนี้ดูดิเกมนี้ดีนะมีภาษาไทยให้ด้วยอ่ะอุ้ยเลิศมากเลยเป็นเกมที่มีคนแนะนำมาค่ะทุกคนโอเคสำหรับใครที่แนะนำมาว่าพี่ลองเล่นอันสิพี่ลองเล่นอันนี้สิก็ อดใจรอสักหน่อยนะจ้าพี่ฟ้าพยายามที่จะเรียงคิวให้อยู่นะ <laughs> มีหลากหลายมากมายเกมอยู่ไม่ต้องกลัวนะว่า พี่ฟ้าจะไม่เล่นแบบอาจจะเล่นแต่ว่าอาจจะนานหน่อยกว่าจะได้เล่นอะไรอย่างนี้บอกไว้ตรงนี้ก่อนเลยนะจ๊ะอ่ะตอนนี้เรามาเริ่มเล่นเกมอันนี้กันก่อนเลยดีกว่านะว่าเป็นยังไงปัดเพื่อวิ่งเหรออุ้ยอย่างนี้เหรออู้นี่เราต้องเก็บ กุญแจโอ้โหตอนนี้สูงมากอู้ โอ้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 เอาลดเอาจะเอาทำไมอ่ะ อ๋อถ้าไปโดนกำแพงเข้าส่วนสูงของเราจะลดลงอุ้ยเก็บไม่ได้เลย ขึ้นมาได้นิดเดียวเองแฮะ โอเคแต่เขาก็ชมว่าเราเจ๋งอยู่เหมือนกันนะเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย โอ้ยตรงนี้มีไอ้นี้ด้วยนะ จับ คุณอะ เยี่ยม โอเคมาถึง ระดับที่2แล้วนะมาดูกันว่ารอบนี้เราจะเป็นยังไงบ้าง รอบนี้เราต้องแบบเราต้องไปอย่างตัวสูงอ่ะเข้าใจปะ <laughs> ไปอย่างตัวสูงคืออะไรโอ้ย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 ไม่น่าเลยนี่โอ้โหท่า <laughs> สุดยอดสุดยอดเอ้ยเก็บเพชรด้วยเก็บเพชรเก็บเพชร หมดแล้วเหรอโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยไปไม่ถึงโอ้ยแต่ว่าเหมือนเราจะได้ มาสุ่มอะไรสักอย่างหนึ่งนะเอาอันกลางเลย35เพชร ได้อีกเหรอ อันนี้อ่ะ15เพชรแล้วอันนี้อ่ะ20เพชรโอเค นี่นะเรามาถึงด่านที่3กันแล้วมาเริ่มเลยด่านที่3อุ้ยทำไมมีไอ้นี่ด้วยอ่ะมันกระโดดหลบไม่ได้หรอ โอ้ยเสียดายเสียดาย นี่โอ้โหรัวรัวรัวมาแบบรัวๆเลยนะนี่ดูท่าก่อนดูท่าซะก่อน โอ้สูงมากน่าจะไปถึงข้างบนปะ เอ้ยเกือบถึงอีกนิดเดียวเอง โอเค อันนี้ระดับที่4นะ เก็บ โอ้อุ้ยน้องหมาเอาน้องหมาไปด้วยได้ปะเอาน้องหมาไปด้วยได้ด้วยเอ้ยไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาหลบหลบหลบน้องหมาระวังนะ โอ้โหส้น ปั๊บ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 ถึงไหมเอ้ยไม่ถึงแต่ว่าเราเนี่ยได้รับเลี้ยงน้องหมาด้วยเอา เยี่ยมเลยเราได้น้องหมามาเลี้ยงแล้วด้วย เราก็ไปกันต่อเลยดีกว่านะ นี่นะน้องหมามาแล้วเห็นไหมน้องหมาจะเดินตามเรา ไปค่ะลูก ไปค่ะน้องหมา ปึ๊บ โอ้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 ยน้องหมาเก็บเพชรให้ด้วยเหรออุ้ยขอบคุณค่ะเฮ้ย น่ารักอ่ะน้องหมาขี่คอ น้องหมาขี่คอไปด้วยไปไหนไปกันเอ้ยส้นสูงมาส้นสูงเก็บเก็บ โอ้ขึ้นไปไม่ถึงข้างบนสักทีนะเนี่ยถ้าขึ้นไปได้เนี่ยต้องสุดยอดแน่ๆเลย อ่ะมาเก็บเปิดกล่องก่อนเปิดกล่องกันก่อน โอ้ยรางวัลที่ดีที่สุดก็คือรองเท้าหรอกเหรอโถ่เอ้ยไว้ที่หลังดีกว่าเนาะ อุ้ยเราได้นางแบบคนใหม่ชื่อ ทานย่าเหรอใช่ไหมอุ้ยทานย่า รู้สึกเขียวเลยครับรู้สึกได้รับ ใบเขียว นี่เรามาพร้อมกับนางแบบคนใหม่ค่ะดูอุ้ยข้างหน้ามีรองเท้าสีรุ้งด้วยเอาเลยเอาเลยเอาเลยโอ้โหรองเท้าใหม่สีรุ้ง สีรุ้งไป ไปไม่ตกไม่ตกบอกเลยไม่ตกแน่นอนจ้า โอ้โอ้โอ้ โอ้ยเอาสิรองเท้าอะรองเท้าใหม่ อ่ะมาถึงด่านที่7หรือป่ะ อุ๊ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนดูเหมือนว่าเราจะเปลี่ยนจากน้องหมาเป็นน้องแมวแล้วนะตอนนี้ แมว ลูกน้องน่ารักจังเลยค่ะ ไปแมวแมวนะแมวตามมาแล้ว ปึ๊บนี่ โอ้โห โอ้ไปทางนี้ไปทางนี้ ไปตรงไหนดีเออนี่ไงนี่ไงแมวแมวหุยหุย ไปถึงจนได้แล้วในที่สุดดูท่าน ย่ำป๊อกมาเลยค่ะย่ำป๊อก <laughs> นี่เป็นไงโพสเอ้ย น่ารักมากเลยน้องแมวอุ้ยคิดถึงสีเทาเลยอ่ะ ใครรู้จักน้องสีเทาที่เราเคยเลี้ยงตอนเล่น Adopt Me บ้าง <laughs> เอ้ยเอารับเลี้ยงรับเลี้ยง เอาละจ้ะสำหรับ วันนี้ที่เรามาเป็นนางแบบส้นสูงเดินแบบสุดสวยกับน้องแมว ตอนนี้ก็แหมมาถึงระดับที่8แล้วนะแต่ก็ นะในอนาคตเราก็จะเป็นนางแบบต่อไปนะเพราะว่าได้เพชรเยอะมาก <laughs> แล้วก็น้องแมวน่ารักมากด้วย ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูเช่นเคยด้วยแล้วก็ไว้เจอกันใหม่นะในคลิปหน้าน่ะ ไปละบ๊ายบาย
How it's supposed to feel.
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life. I never miss, that's fact, taking big swings, bitch, hand me the bat, put me in the ring, you'll go out in a bag, cause I sing what I mean and I bring it to the mad light. Ain't got time to kill, I got time to feel, I took the red pill. I know life's short, so I wanna live real, but how's it supposed to feel?
How's it supposed to feel?
How's it supposed to feel? How's it supposed to feel? They wanna say my name, but they holding back. They wanna say they hate, but they know it's cap. I ain't play no games, I just do that's fact. And I don't feel no shame, it's a mood you lack. I go crazy, nah bitch I ain't lazy. Track after track, I work on the shit daily. Pass me the jack, right as fuel, got me hazy. About to unpack all these things I've been chasing. I got visions in my head, like memories after death. To be a legend instead of something you can forget. I'm living up every breath, I'd rather lead than be led. I'll fill the seats as I spread with every word that I've said.